การศึกษา เพื่อนำพัฒนาชีวิตของเราให้ไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไรวันนี้ กราบขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์ทองคำตันตังสุโรหรือพระเก้าประโยค ได้เมตตา พบปะ ให้ คติธรรมเป็นธรรมบรรณาการกับ นักเรียนโรงเรียนศรีวิทยาพระกิ่งทุกรูปในโอกาสนี้ก็ กราบเมตตาด้วยความเคารพครับผม
กล้วยไม้ออกดอกช้าแม้ฉันใด การศึกษาเป็นไฟ ใช่ราบรื่น มันรดน้ำ พรวนดิน ข้ามวันคืน ย่อมออกดอกงามชื่น ฉันนั้นเอ่ย ตั้งใจเรียนเพียรให้แน่ ทำแม่สั่ง จึงเป็นดังพลังใจ ให้ฝึกฝน เรียนเถิดลูกวันข้างหน้า ค่าของคน เราคนจนเรียนให้ได้ ตายช่างมัน ไม่สูงเยี่ยมเพียงเท่า กับเขาอื่น อย่ากลับคืนบ้านเก่าให้เขาหยาม จงตั้งหน้าตั้งตาพยายามให้สมความ ปรารถนา บิดามารดอน ขับน้อมกราบคารวะท่านพระมหาเถระพระเถรานุเถระ นะครับซึ่งมีหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระวชิโรปการ รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ เจ้าวาดวัดเปียนามผู้รักษาการและเจ้าวาดวัดมณีศรีมงคลวรารามพระอารามหลวง นะครับซึ่งเมตตาเป็นองค์ประธาน ที่เคารพอย่างสูงแล้วก็ ถวายความเคารพนับถือ นะครับหลวงพ่อพระครู วิจิตรสุนทรธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเกษตรวิทยา ช่วยเจ้าวาดวัดมณีศรีมงคลวรารามพระอารามหลวง ตลอดถึงท่านพระเถรานุเถระ นะครับซึ่งมีหลวงพ่อพระครูสุตตะยานคุณรองเจ้าคณะอำเภอเมืองศรีสะเกษ แล้วก็หลวงพ่อ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระเถรานุเถระทุกๆรูปด้วยความเคารพนะครับซึ่งวันนี้ได้รับความเมตตาจาก หลวงพ่อ พระครูสุวรรณธรรม กับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดหนองเรือ นะครับ
การอารมณ์เนี่ยแสดงว่า เวลา
หลวงพ่อเจ้าวาดวัดหนองเรือเจ้าคณะตำบลหนองบัวนะครับซึ่งเมตตา ขออนุโมทนาขอบคุณ นะครับกับ ความ เมตตาการุณนะครับของคณะผู้บริหารโรงเรียนศรีเกษตรวิทยา นะครับซึ่งมีท่านรองผู้อำนวยการนพฤทธิ์หอละมุน รองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเกษตรวิทยาคณะครูบาอาจารย์ บุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนศรีเกษตรวิทยาทุกรูป และขอยินดีต้อนรับนะครับขอสวัสดี พระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อย นะครับทุกรูปนะครับเข้าสู่โรงเรียนศรีเกษตรวิทยา โรงเรียนพระปริยัติธรรม นะครับในโครงการพระราชดำริของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทุกรูปนะครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะครับเอามือลงนะครับ ในเบื้องต้นวันนี้นะครับ ก็ต้องขอ อนุโมทนา ครับคณะผู้บริหารโรงเรียนศรีเกษตรวิทยา นะครับซึ่งนำโดยท่าน อาจารย์พระครูวิจิตรสุนทรธรรมท่านผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเกษตรวิทยา นะครับพร้อมคณะผู้บริหารครูบาอาจารย์ทุกท่านวันนี้ได้จัดพิธี เปิด เรียกว่าเปิดปฐมนิเทศนะครับในการเปิดเรียน โรงเรียนพระวิทยธรรม ศรีเกษตรวิทยานะครับวัดคีรีศรีผลรารามอารามหลวงณหอประชุม 72 ปีพระเทพวรมุนีแห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้รับเมตตา จากหลวงพ่อพระครูขออภัยหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระวชิโรปการครับท่านให้โอวาท นะครับในเบื้องต้น ซึ่งต้องขออภัยมาช้าไปร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร นะครับวันสถาปนาก่อสร้าง 113 ปีโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยนะครับสกว.ดังนั้นในวันนี้ จึงถือว่าเป็นวันสำคัญ นะครับไหนใครเป็น นักเรียนใหม่นะครับพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยที่มาใหม่ยกมือขึ้นครับ ที่มาใหม่นะครับ นักเรียนใหม่ป้ายแดงยกมือขึ้นครับ มีกี่รูปครับนี่ ประมาณ14-15 รูปนะยกมือลงนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่า เป็น วันที่เป็น มงคลนะครับ เป็นวันแรกที่เราได้เริ่มต้น ชีวิตใหม่นะครับ ในการที่จะศึกษา เล่าเรียนเขาบอกว่าในโลกนี้นะครับ เราจะต้องหา บุคคลสามประเภทให้เจอ หนึ่งนะครับหนึ่งก็คือจะต้องหาคนเก่งให้เจอ เราต้องหาคนเก่งให้เจอ สอง ต้องหาคนดีให้เจอ นะครับหาคนดีให้เจอสาม ต้องหาคนที่มีความสุขให้เจอ ในสามเณรที่เข้ามาใหม่นะใครจำได้นะครับมีสามประเภทมีอะไรนะครับ หนึ่งครับ หนึ่งหาคนเก่งให้ เจอนะครับ คนเก่งเนี่ยเขาเป็นคนขยันและขี้เกียจครับ คนเก่งขยันและขี้เกียจครับ ขยันและขี้เกียจครับสามเณรโอ คนเก่งคือคนที่ ขยันนะครับ ก็บอกว่าอดทนถึงที่ได้ดีทุกคนอดทนไม่ถึงที่ไม่ได้ดีสักคนนะครับขี้เกียจเป็นแมลงอะไรครับ ขี้เกียจเป็นแมลงวันขยันเป็นแมลง ผึ้งเราต้องเป็นแมลงผึ้งนะครับเขาบอกว่าผึ้งนั้นมีดี5อย่าง หนึ่ง นะครับบินไม่สูงนักสองรักความสะอาดสามฉลาดสะสมสี่นิยมความสามัคคีนะครับแล้วก็ห้านะครับ ห้าก็คือ อะไรครับ ห้าก็คือมีความขยันมีความภาคเพียรอยู่เสมอนะครับนี่คือคนเก่งเพราะฉะนั้น คนเก่งไม่กลัวกลัวไม่ ขยันอาว่าตามอาจารย์ถึงเรียนแย่ อาว่าตามถึงเรียนแย่ ถึงเรียนแย่ ก็อย่าแพ้ความเพียร ถึงเรียนแย่ อย่าแพ้ความเพียร นี่นะครับคนเก่ง ต้องหาคนเก่งให้เจอคนเก่งมีความขยันมุมานะบากบั่น สองต้องหาคนดีให้ เจอ หาพระดีให้เจอหาหลวงพ่อดีให้เจอนะครับหาเพื่อนดีให้เจอ คนไหนที่ไม่ดีเราก็ ละเว้นไม่คบคนไหนที่ดีนะครับเราก็คบกับคนนั้นสาม หาพระที่มีความสุขหาคนที่มีความสุขหาบัณฑิตที่มีความสุขให้เจอ
นั่นเรียนห้องไหนดูใหม่เรียนไหนดูใหม่ ห้องไหนเขียนไปสองยัง
นี่คือคนเก่ง
เขียนแล้วเรื่องบอก
คนดีแล้วก็คนที่มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้น ชีวิตของสามเณรนี้ เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้นะน้องเนนะ เลือกที่จะเป็นได้เหมือนอาจารย์พระครูวิจิตรสุนทรธรรม นะครับท่าน ผู้อำนวยการเนี่ย ท่านก็มาจากความเป็นลูกชาวนาแต่ท่านฝึกฝนอบรมตนหรือหลวงปู่พระครู มงคลนันทสาร หลวงปู่เนี่ยท่านเก่งภาษาอังกฤษนะ อยู่ที่ประเทศอเมริกาใครจะเก่งภาษาอังกฤษพุทธฟิตโปรไฟล์เนี่ย ไปศึกษากับท่าน หรือจะเป็นพระครูอภินันทธรรมวินิต นะจากสามเณรบ้านน้อยบ้านตูมนะสู่ความเป็นรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตเป็นนักบรรยายเป็นนักเทศนี่คือท่านเป็นคนเก่ง ท่านเป็นคนดีท่านเป็นกัลยาณมิตร เพราะฉะนั้นน้องๆลูกเณรนะครับ เราอยู่ในวัยเรียนนี่ให้เราขยันเรียนนะ ขยันเรียน อย่างพระอาจารย์ย่อๆว่า สมัยเป็นเณรนี่ อยากเรียนมาก อยากจะเป็น มหาอยากจะเป็นมหาแต่ว่ายิ่งใหญ่ยาวครับเราไม่ออก เพราะเห็นพระมหารูปหนึ่งนะชื่อพระมหาอัตถพล เป็นมหาห้าประโยคและก็มีโยมคนหนึ่งชื่อยายปั่นแดงมา สร้างกุฏิให้ บอกว่า สร้างถวายโดยคุณยายปั่นแดงมาเราก็ โอ้ เรามีไอดู ไอดอลไอเดีย ไอดูก็อยากจะเป็นอยากจะทำความฝันให้เป็นจริงว่า ไอเดียมีความคิดว่าเราจะต้อง เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชน ไอดอล เรามีคนที่เป็นแรงบันดาลใจ อยากจะเป็นมหา แต่กว่าจะได้เรียนนะ ลูกเณรบวชตั้งแต่อายุ12แต่กว่าจะได้เรียนบาลีต้องอายุ16ย่าง17เพราะหลวงพ่อท่านไม่ให้ไปเรียนข้อหา อุ้มบาตรไม่ไหว อุ้มบาตรไม่ไหวไม่ให้ไปเรียนนะเพราะฉะนั้น เราก็ไม่ทิ้งความฝันเราก็ไม่ทิ้งความพยายามเราก็ไม่ทิ้งความเพียร นะ วิริเยนะทุกขมัจเจ ติ นะกี่คำครับ วิริเยนะทุกขมัจเจ ติกี่คำครับ9 คำนะแปลเป็นภาษาไทยก็9 คำเหมือนกันนะ บอกว่า คน ล่วงทุกข์ได้เพราะ ว่าใช้ความเพียร นะ9 คำเหมือนกันนะครับบาลีก็9ภาษาไทยก็9เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยต้องบอกว่า ชีวิตของเรานะต้องตื่นตัวเพราะว่าตามกันตื่นตัว ตื่นตัว ว่องไว ก้าวหน้า ไม่ล้าหลัง ระวังผี ทำความดีทุกลมหายใจ ต้องตื่นตัวครับสามเณร เราเป็นสามเณรเราเป็นนักเรียนต้องตื่นตัวว่องไวก้าวหน้าไม่ล้าหลังรักความผี
ตัวนี้ คะแนนที่แน่นอนมันแค่สมมติบอกต้องรัก
ทำความดีทุกลมหายใจ
อ่า
ถามว่าผีคืออะไรนะครับผี
เอาแต่พยาบาลบ้านคนที่แก่
ขี้
ดงรักดงรัก
เกียจ
ดงรัก
ผีขี้เกียจอย่ามาเบียดฉันฉันไม่ต้องการออกไปออกไป
โอ้มันคุณแก่ผมบ่ได้อยู่บ้านน้องกาว
ผีขี้ดื้อ เป็นสามเณรต้องอย่าขี้ดื้อนะ
โอ้แต่ว่าพ่อแม่ก็อยู่นี่นะ
ผีขี้ดื้ออย่ามาถือฉันฉันไม่ต้องการออกไปออกไป
พ่อแม่ก็อยู่ คนที่หนองคาคนที่บอก
ผีขี้ง่วงอย่ามาห่วงฉันฉันไม่ต้องการออกไปออกไป
คนนี้ หนองคายคนนี้ราคาหน่อย
นี่คือผีขี้เกียจผีขี้ดื้อผีขี้ง่วง
ราคาหน่อย จะไปเรียนอยู่
เพราะฉะนั้นนะครับชีวิตของสามเณรเนี่ยเลือกได้
เนาะครับ
นะครับเราจะเป็นอะไรนะครับเราจะเป็นผอ.เราจะเป็นตำรวจเราจะเป็นคุณหมอ นะหรือเราจะเป็นเจ้าอาวาส นะเราเลือกได้นะชีวิตเราเลือกได้ ให้สามเณร มีคุณธรรมนะครับฝากไว้10 ข้อนะ ก็บอกว่า สามเณรยอดคนต้นแบบ นะสามเณรยอดคนต้นแบบนะอาจารย์ฝากไว้10 ข้อหนึ่งนะครับยึดมั่นกตัญญู นะอย่างถ้าน้องเณร บวชเรียนสำเร็จไปแล้วไปจบทางโลกเสร็จแล้ว เรามีโอกาสนะครับก็กลับ มาสถาบันมากราบหลวงพ่อพระครูวิจิตรสุนทรธรรม มากราบหรือมาอะไรมากราบท่านรองผอ.นพฤทธิ์กองครูบาอาจารย์เรียกว่ายึดมั่นกตัญญู สอง นะครับสองก็คือใฝ่รู้ใฝ่เรียนสามมีความเพียรสม่ำเสมอ สี่ไม่เผลอใจใฝ่ต่ำ ห้าเชื่อฟังธรรมครูสอนผู้หลักผู้ใหญ่ หกรักภัยดำรงภัยเจ็ดใส่ใจในโลกกว้างแปดยึดแนวทางในการสร้างความดีเก้ารู้รักสามัคคีตลอดเวลาและก็10นะครับ มีพระพุทธศาสนาคือพระรัตนตรัยเป็นเครื่องนำทางชีวิตนะครับ นี่เรียกว่า สามเณร ยอดคน ต้นแบบนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากสามเณรไว้ว่า ชีวิตของเรา นะครับ เรามีพ่อแม่ นะเรามีพ่อแม่อย่างพ่อแม่พระอาจารย์เนี่ย อายุ97 ปีแล้วเนี่ย97 ปี86 ปี นะ ท่านบอกว่า ใครอยากให้เจ้าเนี่ยบวชเรียนเขียนอ่านก็อยากให้เจ้าล่าสิกขา นะไป ต่อยผู้นั้นไปด่าผู้นั้นนะให้เจ้า เป็นลูกพระลูกเณร นะอยากให้ลูกเนี่ยเป็นพระเป็นเณรก็เป็นพระเป็นเณรที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเรามีพ่อ มีแม่ นะครับเรามีครูบาอาจารย์นะครับเรามีหลวงพ่อ นะเรามีครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิทยายุทธถ่ายทอดศิลปะวิทยานะครับเพราะฉะนั้นให้ลูกสามเณรถือว่า เราอยู่ในวัยเรียนนะครับก็ให้ตั้งใจเรียนนะครับ นะสมัยแต่ก่อนเนี่ย อาจารย์ มีความรู้สึกว่าโอ้ชีวิตเรา ถ้าไม่มีพระพุทธศาสนานะครับเราก็คงไม่มีโอกาสได้ บวชเรียนนะครับ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนก็เรียนเก่งนะ อันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะเรียนเก่งสอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียนบ้านจันดงนะนักเรียน500 กว่าคน นะได้ที่หนึ่งของโรงเรียนแต่ว่าได้ทุนการศึกษา60 บาทครับ60 บาทในสมัยปี 2533 นะได้ทุนการศึกษาครูเฉลิมพล นะเฉลิมพลเนี่ยอยู่รัตนบุรีสุรินทร์นะให้ทุนการศึกษา60 บาทยายก็เลยบอกว่า คุณครูขาคุณครูขา ลูกดิฉันในอันดับหนึ่งของโรงเรียนก็ให้ทุนการศึกษา60 บาท ครูบอกว่าไงครับครูบอกว่า คันย่าอยากให้ลูกของย่าได้ทุนการศึกษา100ยายก็ตื้มเข้าไปอีก40 บาทได้100 บาทก็ดีมาสนะ ยายก็เลยบอกว่าโอ้สงสัยน่าจะลำบากนะครอบครัวของอาจารย์เนี่ยไม่มีอะไรที่จะกินนะมีลูก4 คนยายจะต้องผ่าไข่ หนึ่งหน่วยนะไข่หนึ่งฟองเนี่ยผ่าเป็น4 ซี่ นะเพื่อให้ลูก4 คนได้คนละชิ้นนะนี่คือไข่หนึ่งฟองนะครับนะจำได้ดีเพราะฉะนั้นชีวิตของเรานะ อยู่ที่เราปั้น อยู่ที่เราสร้าง อยู่ที่เราจะเป็นอะไรก็ได้อย่างที่เราอยากจะเป็น เพราะฉะนั้นนะครับนะอย่าเบื่อหน่ายไม้เรียวครูผู้ดุด่า อย่าเบื่อหน่ายท่องตำราหน้าเวียนหัว อย่านึกสนุกจะทุกข์ใจให้มืดมัวรีบตั้งตัวตั้งใจเรียนเพียรวิชา นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงฝากธรรมะให้ลูกสามเณรนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเป็นพ่อพระครูวิจิตรสุนทรนำท่านผู้ในการเรียนศิษยวิทยาคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับซึ่งได้เสียสละเวลานะครับทุ่มเทกำลังสรรพกำลังสติปัญญาเพื่อที่จะสั่งสอนพระภิกษุสามเณรของเราให้เป็นสามเณรต้นแบบให้เป็นพระภิกษุต้นแบบนะครับให้เป็นพระเณรที่ดีมีวิชาความรู้นะครับเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ของเราให้เจริญรุ่งเรืองในชีวิตให้สำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนา นะครับเพราะฉะนั้นจึงขออนุโมทนาขอบคุณและขอ อานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ นะครับพร้อมทั้งบุญกุศลคุณงามความดีที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพระภิกษุสามเณรเราถึงคณะครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้เสียสละเพื่อนะครับกิจกรรมพระพุทธศาสนาโรงเรียนศรีเกษตรวิทยาแห่งนี้นะครับตั้งต้นแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเกษตรศิลาจารย์นะครับหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งได้เป็นผู้เริ่มต้นนะครับก่ออิฐ นะครับก่ออิฐก่อเสา นะครับให้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งบ่มเพาะทางสติปัญญานะครับก็ขออนุภาพแห่งคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับได้ มีพลานุภาพ เป็นเดชานุภาพนะครับเป็นพละปัจจัยหนุนนำให้ทุกท่านได้เจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้สำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนา เจริญงอกงามรุ่งเรืองไพบูลย์ในพระพุทธศาสนานะครับพระภิกษุสามเณรทุกรูปก็ขอให้เป็นพระที่ดีเป็นสามเณรที่ดีเป็นผู้ใฝ่ดีเป็นผู้เรียนดีและก็ขอให้เป็นผู้ที่มีความสำเร็จสี่สอนะครับก็คือสมหวัง สมปรารถนา นะครับแล้วก็สำเร็จสอบผ่านนะครับแล้วก็ขอให้ได้ใช้วิชาความรู้นี้นำความเจริญให้แก่ชีวิตเพื่อความสำเร็จของพ่อแม่ครูบาอาจารย์และก็ขอให้โรงเรียนศรีเกษมวิทยาแห่งนี้นะครับจงอาสถิตสถาวรนะครับเป็นแหล่งเพิ่มพูนพัฒนาความรู้นะครับของพระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนาตลอดกาลและนาน ครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะครับในการร่วม สร้างป้ายโรงเรียนนะครับร่วมกับโรงเรียนศรีเกษตรวิทยาด้วยจำนวน 5,000 บาทนะครับ
สาธุ กราบขอบคุณในความเมตตาของท่าน พระมหากัปตัน